นะครับอันนี้เป็นข้าวนาหวานปกติทั่วไป ข้าวก็จะขึ้นในลักษณะแบบนี้คือตอนนี้ข้าวรอน้ำฝน เป็นข้าวนาปีเป็นข้าวรอน้ำฝน ดังนั้นนะฮะ ผมก็มาวิวัฒนาการในการปรับพื้นที่นาทุ่งเกษตรนี้ให้มันเสมอกันในแปลงกระทงเดียวกันนะครับเรียบปุ๊บนะมันจะควบคุมน้ำดี และต้นข้าวก็จะเสมอ และเวลาให้ปุ๋ย ต้นข้าวก็จะกินปุ๋ยแบบสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็เราจะใช้วิธีการแตกต่างจากแปลงนี้ คือเราจะทดลองทำการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง คือมีการแห้ง 15 วันจนกว่าเติมน้ำมีน้ำปุ๊บแล้วมันแห้งแห้งแล้วเมื่อได้ระยะเราก็เติมน้ำเข้าไปอีกนะครับ เติมน้ำเข้าไปให้มันเป็นเปียกสลับแห้ง ถ้าเราลองทำแบบนี้ในทุ่งข้าวนาปีแล้ว ผลผลิตมันจะเพิ่มขึ้นไหม ปกติทุ่งข้าวนี้ต่อไร่มันก็จะได้ตกประมาณ 45 ถังต่อไร่นะครับในเมื่อแต่เราจะทดลองทำกรมการข้าวนี้มันจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรในทุ่งข้าวนาปีแบบนี้ได้ไหมนะครับ